สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์กับคุณครูกาย คุณครูไกรสอนกมุชาตินะครับสำหรับในวันนี้คุณครูมีเนื้อหาสาระดีๆกับรายวิชานาฏศิลป์นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการแสดงทางนาฏศิลป์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่คุณครูกายเตรียมมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปวิดีโอเพื่อเข้าสู่บทเรียนของเรากันได้เลยครับ
การแสดงชุดที่สี่ ระบำเทพบันเทิง ระบำเทพบันเทิงเป็นระบำที่อยู่ในละครเรื่องอิเหนาตอนลมหอบ ผู้แสดงสมมุติเป็นเทพบุตรเทพธิดา รำร่ายถวายปตาลกาหลา ตามบทขับร้องที่อาจารย์มนตรีตราโมท ผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทยและศิลปินแห่งชาติ เป็นผู้แต่งขึ้นกับทั้งได้ปรับปรุงทำนองเพลงให้ผสมกลมกลืนกันอย่างไพเราะ
เหล่าข้าพระบาท ขอวโรกาสเทวริต อดิศร ขอฟอนกลายรำ รายถวายก่อนบำเรอมิ่งอมรปตาลกาลัง ผู้ทรงพระคุณ ยิ่งบุญบารมี เพื่อเทวบดี สุขสมรมยา เลิงเทพสีมา พิมานสำราญหรือไทย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสารานพระกายทรงสบายพระทัย ถวายอินทรีย์ต่างมาลี บูชา ถวายดวงตา ต่างประทีปจำรัสไทย ถ้อยคำอำไพ ต่างทูบหอมจุนจาน ถวายดวงจิต อัญชลิตวรคุณ ผู้ทรงการุณของข้ามาแต่บ้าน ถวายชีวันรองบาทจนบรรลัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำใจทรงสารานพระกายทรงสบายพระทัย
รวมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
รวมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจให้พร้อมให้เพรียงเรียงระดับเปลี่ยนสาบท่วงทีนี้ไล่เวียนไปได้จังหวะกัน
อักษรฟ้อนสายกรีดกายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกัน
อักษรฟ้อนสายกรีดกายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกันเขาทอดสนิท
ไม่บิดไม่พัน
เขาทอดสนิท
ไม่บิดไม่พัน
ผูกพันผูกพันสุขเกษมปลื้มเปรมปลื้มเปรมปรีดา
สำหรับการแสดงที่จบไปนะครับ ก็เป็นการแสดงระบำมาตรฐานนะครับ ที่มีชื่อว่าระบำเทพบันเทิงนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าระบำเทพบันเทิงเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร และก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนที่หนึ่งเลยนะครับ ระบำเทพบันเทิงนะครับ จัดขึ้นโดยกรมศิลปากรนะครับ จัดการแสดงให้ประชาชนได้รับชมนะครับ ณโรงละครศิลปากรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยใช้ประกอบการแสดงละครเรื่องอิเหนานะครับ ตอนลมหอบ ผู้ประพันธ์บทเพลงและทำนองเพลงนะครับ ก็คืออาจารย์มนตรีตราโมทนะครับ ศิลปินแห่งชาติ และมีผู้ประพันธ์ท่ารำนะครับ สามท่านด้วยกันก็คือหนึ่งเลย คุณครูละมุนยมคุปนะครับ สอง คุณครูมัลลีคงประพัฒน์นะครับ สาม คุณครูสุภรัตน์พัทรนาวิกนะครับรูปแบบการแสดงที่ใช้กันนะครับ เป็นระบำมาตรฐานนะครับ ใช้ประกอบการแสดงละครเรื่องอิเหนาตอนลมหอบ เป็นระบำของเทพบุตรนางฟ้านะครับ ซึ่งมารำบวงสรวงองค์ปตาลกาหลา โอกาสที่ใช้แสดงก็อย่างที่แจ้งไปเลยนั่นนะครับ ก็คือใช้ในละครเรื่องอิเหนาตอนลมหอบโดยเฉพาะนะครับ และสามารถใช้ในงานมงคลทั่วไปก็ยังได้นะครับ สี่ อ่ะ สาม สาม ผิดผิด สาม สาม นะครับ สาม ท่ารำ ท่ารำเป็นระบำมาตรฐานนะครับ รำแบบคู่พระคู่นางประสานสัมพันธ์กัน มีการรำบทร้องนะครับ ตามบทร้องหรือว่ามีการรำตีบทนั่นเอง ส่วนดนตรีที่ใช้นะครับ จะนิยมใช้กันสามวงด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สอง ปี่พาทย์เครื่องคู่ และ สาม ปี่พาทย์เครื่องห้าครับ สามารถใช้วงใดวงหนึ่งก็ได้นะครับ ในการบรรเลง เพลงที่ใช้นะครับ จะเป็นเพลงแขกเชิญเจ้านะครับ และเพลงยะวาเร็ว สำหรับการแต่งกาย การแต่งกายจะใช้การแต่งกายยืนเครื่องนะครับ ก็คือตัวพระตัวนางนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วสำหรับเนื้อหาของระบำเทพบันเทิงนะครับ คุณครูสรุปย่อๆมาให้นักเรียนได้รับฟังกันนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่านาฏศิลป์พื้นบ้านที่คุณครูเตรียมมาให้เนี่ยคืออะไรนะครับ อ่ามีใครรู้จักบ้างเอ่ยครับว่าการแสดงที่เพิ่งรับชมไปเนี่ยคือการแสดงอะไร ถ้ายังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักการแสดงนี้กันเลย การแสดงนี้มีชื่อว่าการเล่นรำเถิดเทิงนะครับ หรือว่ารำกองยาวนั่นเอง ซึ่งเป็นศิลปะการละเล่นของภาคกลางนะครับ นิยมเล่นกันมากในภาคกลางเนาะ โดยสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นการละเล่นของชาวพม่านะครับ ซึ่งว่างจากการทำศึกนะครับในช่วงสมัยสงครามปลายสมัยอยุธยานะครับ ก็เล่นกันเนาะ ชาวพม่าก็เล่นกัน แล้วก็มีคนไทยเนี่ยไปเห็นก็เลยนำมาปรับรูปแบบแล้วก็เริ่มเล่นกันบ้างนะครับ ในช่วงสมัยธนบุรี แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกันมาจนในจนถึงในปัจจุบันเลยนะครับ อ่า สำหรับการแสดงทั้งสองการแสดงนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ การแสดงแรกที่รับชมไปก็คือระบำเทพบันเทิงเนาะ ระบำเทพบันเทิงเป็นระบำมาตรฐานนะครับ ซึ่งมีความเป็นมาตรฐานอยู่นะครับ ไม่สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่ามีการตั้งมาตรฐานไว้แล้วเนาะ ซึ่งก็สามารถมา ศึกษาอนุรักษ์ไว้ได้ แต่ให้อนุรักษ์ให้ถูกต้องนะครับ สำหรับการแสดงที่สองนะครับ เป็นการแสดงรำเถิดเทิง สำหรับการรำเถิดเทิงนี้เป็นการแสดงพื้นบ้านนะครับ มีเนื้อหาไม่ตายตัวเนาะ สำหรับผู้แสดงสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงท่ารำให้ทันสมัยให้สอดคล้องกับยุคสมัย การแต่งกายให้แต่งกายแบบชาวบ้านนะครับ หรือว่าแต่งกายให้เข้ากับยุคสมัยที่ที่เราแสดงก็ได้นะครับ ให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ได้ตามยุคสมัยของเราเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเนื้อหาทั้งสองเนื้อหาที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้คุณครูมีคำคมดีๆมาให้นักเรียนด้วยหนึ่งคำคมนะครับ ไม้ใหญ่จะยืนทนงต้านแรงช้างสารอยู่ได้ ก็ด้วยรากที่หยั่งลึกและแข็งแรง ถ้าเราไม่ดูแลรักษากันไว้ให้ดี เราจะอยู่รอดกันได้แบบไหน ก็เปรียบเสมือนกับ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ซึ่งในสมัยนี้เนาะมันก็มี การแสดงต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยไม่มีไม่ว่าจะเป็นการเต้น cover เกาหลีนะครับหรือว่าเพลงที่เป็นเพลงแรปเพลงอะไรต่างๆมากมายอย่างไรก็ตามนะครับนักเรียนอย่าลืมที่จะศึกษาและก็สนใจใน ดนตรีนาฏศิลป์ของไทยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคนไทยไม่อนุรักษ์กันไว้แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีคนชาติไหนนะครับที่มาอนุรักษ์นาฏศิลป์ของไทยที่เป็นของคนไทยของเราเองนะครับสุดท้ายนี้คุณครูกายก็ขอฝากไว้ให้นักเรียนได้ ร่วมกันอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนะครับสำหรับในวันนี้หากนักเรียนคนไหนนะครับมีข้อสงสัยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับแล้วทักเข้ามาหาคุณครูกายได้เลยนะครับคุณครูกายรอตอบคำถามของนักเรียนอยู่นะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คาบหน้าครับสวัสดีครับ